โอ้ยมันละเป็นพอ เดี๋ยวพวกใครมันก็เอามา
โอ้ยทำไมงูตัวใหญ่จังอะ
ไหนไหนไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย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 
ทำไมงูตัวใหญ่จังอะ
เลย อันนี้ที
เออ
โอ้ย
ใหญ่จริงๆเขาก็บากอยู่
อุ้ย
ไหนไหนไหน
เขาสั่นอยู่คนเดียวอยู่ในบ้านนั่นน่ะ
ยาทำไมทะยาทำไมไม่กลัวเลย
มันเป็นงูอะไรย่าไม่กลัวเลยไม่มีพิษเหรอ
ยา ยาทำไมไม่กลัว
มันมันใหญ่กว่าเมื่อวานนี้อีก
ตัวใหญ่กว่าเหรอคนละ
ยาทำไม
ขาเขายังสั่นไม่หายอยู่ก็นั่ง
ตัวเหรอ
ไม่ค่ะไม่เป็นไร
ออกก็ออกไม่ได้
โอ้โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปดีเด้อ
มันไปไหน
โชคโชคโชค
โอ้ โชคโชคโชคป้าแตนจะได้โชค
เออย่านเป็นยังนี่แหละโชคก้อนตัว
ไหน
เออโชคก้อนโตนุ่น
มันไปไหนไม่บอกประตูมันออกที่ไหนหรอ
โชคก้อนโตโชคก้อนโต นี่ไง
นู่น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 ไปไปไป
โชคก้อนโต โชคก้อนโต
ไปเด้อป้าเด้อป้าเด้อ
ไม่ใช่ตัวเดียวกับเมื่อวาน
เฮ้ยตัวเดียวที่ไปอยู่ที่องค์ปู่ป้า
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยเหรอ
ป้าตัวที่ไปอยู่ที่องค์ปู่
ตัวนี้เลย
งูงูที่มาจากองค์ปู่ค่ะ
แม่นบ่เสือ
นี่แหละตัวนี้แหละ
ไม่ไม่ให้ก็เปิดให้ก็ไปให้ก็ไป
เหรอ
ตัวนี้เลยเออ
เสือ
จะหันมาหาเสือทำไมอะ
หันมาทำไมเนี่ย
เอาเสือเปิดผ้าม่านไงเขานึกว่าเขาอันนี้เขา
โอ้
มามาเอาไม้มา
ตกใจหมดอยู่ๆก็หันมาทางเสือเฉยเลย
เอาไม้มามามา เอามาก็จะเอาออกซะ
อืมอืม
ไปเข้าไปแล้วแอนเข้าไปนู่นแล้วเข้าไปหาเจ้าแล้ว
มามา มามาย่าเอากล้องย่ามา
ไหนเอาไม้ก่อนมา
หาคนมาช่วยหาคนมาช่วย
เออเออเออ
โอ้ยมันไม่เป็นเพอเราไม่ต้องช่วยหรอกย่านี่แหละจะเอาออก
เอ
ให้ยากคนเดียวก็ได้
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้
อืมมันไม่เป็นไรหรอกมา
มามาทางนี้เอาเก้าอี้
ออกก่อน
มามา
ออกเอาเก้าอี้ออกลากเก้าอี้ออกเลย
มาไหนไปใส่เลย
เออเออเออ
นั่นน่ะอยู่ข้างไอ้ไอ้
อยู่ใส่
ข้างข้างป้ายข้างป้าย
ป้ายไอ้คอลลาเจนน่ะ
ไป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 ออกไปออกไป
มาโดนจะมาโดนขาค่อยค่อยเจ็บขาอยู่
คอย
ไปไปไป
คอยก็กลัวมันกระโดดมาเนาะเสือ
ไป ไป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 ออกไปปูเอ้ยอย่าเข้าบ้านโชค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 
นะนี่ค่ะ เออโชคโชคเด้อ
โชคโชคโชค
บ้าน
ปูเด้
โชคโชค
บ้านบ้านเลข
อ
โชค
ที่นี่บ้านอะไรบ้านเลขที่อะไร
อ่ะสองหกเจ็ดเหมือนกัน
โชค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 
ฮะ
สองหกเจ็ดเหมือนกัน
สองหกเจ็ดเหรอ
จ้าเอาไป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 ป้าไปแล้วมันออกไปข้างนอก
ไป เออ
ไปหาป้าแล้ว
แล้วป้า ไปหาป้าแล้ว
ป้าป้านี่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  พี่พี่ไปแล้วไหวแล้ว
จะมาห่วงบ้านเลขที่อยู่
ฮะ
ไม่เห็นหรอกถ้าออกไปแล้วนะ
นั่น
ขาเขาไม่มีแรงแล้วมันอยู่กอกล้วยมันอยู่กอหมากนั่นแหละจะไปไหนล่ะ
ไปแล้ว เออเอา
อยู่ตรงกอหมากนี่แหละ
มันอยู่กอหมากเมื่อกี้
ป้าเป็นงู
มันอยู่นี่บ่
นี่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 
ที่อยู่ อยู่องค์ปู่
นี่นี่อยู่กอนี้อยู่กอนี้
เออเออ
ตัวนี้บ่
เอออยู่กอนี้
เอาไปประตูก่อน
เอาเสือเสือเสือ
ไปไป
เสือเอา
ให้
ปิดประตูปิดประตู
ต้องให้เขาออกไปนอกรั้วก่อนนะย่า
อยู่ไหนมันไม่มี
เออ เอาเมื่อกี้เขาไปทางไหนทำไมเร็วจังเลย
อืมอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่อยู่ตรงกอนี้ยังไม่ไปไหน
เออเอา
เอาไปไปปู่เอ้ย เอาโชคโชค บ้านนี้โชคแน่นอน
เออสองหกเจ็ด
จ้ะ ไหนเสือมันไม่เห็นเลย
เรา
มันก็นั่งอยู่โซฟา
เราก็ตกใจป้าบอกตัวใหญ่มาก
ค่อยกำลังนอนอยู่โซฟาอยู่ มันจะขึ้นโซฟาสีน้ำตาลแล้วน่ะ
มันอยู่มันอยู่ไหนนะมันอยู่กับโต๊ะโซฟาบ่
แถวแถวนี้แหละ
ตอนนี้ตอนนั้นป้านั่ง
ยังอยู่ปะย่าเขายังไม่ออกมา
เหรอ
เอออยู่ตรงกองหินนั่นแหละ
หมดอารมณ์ดู TikTok เลย
เสือ
อ๋อ
เสือป้านั่งทำอะไรอยู่ดู TikTok แล้วดู
<laughs>
TikTok แล้วเป็นยังไงต่อ
มันก็ไม่ไหวเลย มันกรี๊ดเลย
แล้วไม่ทำยังไงถึงไปเห็น
ฮะ
ถามอาสัมภาษณ์คนเห็นงู
มันก็เหลือบไปเห็นพอดีมันจะขึ้นเก้าอี้สีน้ำตาลค่อยแล้ว
โอ้แสดงว่าเขาอยู่
โอ้แปลว่า
มันก็กรี๊ด
ตั้งนานแล้ว
โชค
เลย
ตั้งแต่ป้านั่งไลฟ์ก็ยังไม่รู้
แปลว่าโชคโชค
มันก็เลื้อยมาเลื้อยมาแล้วมันจะขึ้นเอาก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหม
ไป
เฮ้ยร้อนเลยเนี่ยเรา
มันกรี๊ดอยู่คนเดียวไม่มีใคร
แล้วแล้วแล้วย่ารู้ได้ไงอ่ะ
มันตกใจเสียงกรี๊ด
เออ
ทีนี้
มัน
เออ
ย่ารู้
ตกใจเสียง
ป้าแตน
ได้ไงอ่ะ
กรี๊ดมันก็เลยมาอยู่ตรงนี้
โทรหาค่อย
ตรงประตู
ป้าแตนโทรหาค่อยเขาบอกว่าโอ๊ย
เจ้าดูนั่นคืออะไรน่ะ ห้อย
เออ
บอกบอกลุงแล้วนี่
เลยน่ะ
เออ
ไงนี่ไงค่อยนอนดูดูนี่สาบมันนี่แอนนี่ไง
ฮะ มีทุกที่เลยเนี่ย
อะอะไร
นี่ นี่สาบมันนี่
ว้ายอ๋อ
โอ้ย
งูมันลอกคราบ
ลอกทราบแล้วก็ลงไปอยู่ตรงนั้น
เออ
แล้วมันมีแต่งูเขียวนะ
งูลอกคราบ
อ๋
อ่ามันงูเขียวมัน
ไม่เป็นงู
อ
อยู่กับป
ที่ขึ้นไปอยู่ในองค์ปู่
ู ในองค์ปู่มัน
ตัวเดียวกัน
นี่แหละตัวนี้แหละจำได้ตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละค่ะ
ร้อนใช่ค่ะ
เออจำหางได้
ที่เขา ไปอยู่องค์ปู่อุ้ยป้า
ไม่ไม่ใช่มันหลายตัวป่ะเสือ
สวยมาก
ไม่
ตัวเดียวนะ
จำหางได้ไปดูคลิป
เออ
นะ
หางนี้เลยหางทรงนี้
หรือว่าจะมีหลายตัวอย่างที่ป้าย่าพูด
มันหลายตัวไหน
เราเห็นมานี่มันกี่ตัวแล้วเนี่ยมันไม่
<laughs>
อย่าไปอย่าไปกลัวมันงูนะเห็นนะคือว่าเรามีโชค ถึง
ฮะ
จ้าจ้า
เจองูเขาบอกว่าเห็นงูหน้าบ้าน
ไม่แกอยู่คนเดียวมัน
ขำ
เห็นฟันนะจ๊ะ
ก็กลัวจะเป็นคอยคอยก็กรี๊ดเหมือนป้าแตนนั่นแหละ
คือ คือเราคิดดูกำลังดู TikTok เพลงแบบเดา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 
สนุกเพลินๆ เออ
อยู่เราหันมามันชูอย่างนี้แล้ว
เออ
อ่า
<laughs>
มันชูคออยู่ข้างโซฟาสีน้ำตาลน่ะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหลังมาหลังมา
เสือเสือ
แล้วจะไม่ค่อยลองได้ยังไง
หลังเขา
ขำเสียงสามขำเสียงกรี๊ดป้าแตนตะกี้นะตลกมากเลย
ไม่ ก่อนก่อนก่อนจะเดินเข้ามาได้ยินเสียง
ตอนเขาบอกว่าค่อยเปิดประตูเนี่ยไม่ให้เปิดประตูเขาว่าไม่เปิดมันจะออกทางไหนให้เขาเอาไปออกหน้าต่างก่อน ออกหน้าต่าง
ให้งูมันออกหน้าต่าง
มันจะวิ่งมาหาใครเนาะ
ไม่ป้าแตนน่ะจะออกหน้าต่าง
ออก
ป้าแตนน่ะจะออกหน้าต่างแล้วไม่ให้ค่อยเปิดประตู
ไม่ได้เขาอยู่ตรงโคนต้นไม้
ค่อยเลยเปิด
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งก็ออกไปก่อน
นู้นน่ะ
มันไปแล้วเหรอ
ไม่ออกไปก่อน
ยังป้าดาป้าดาหาสิ
อยู่ตรงโคน
โอ้โห
ตอนนี้เขาอยู่ตรง
ไปแล้ว
หาเลย
โคน
เสือไปแล้ว
ไม่ไปไม่
เพราะ
ไม่
ไป
ว่างูอันนี้มันจะไปเร็วมาก
ไป
มันไม่ช้า
เหรอ
ไม่มันจะไปทางไหนเร็วแท้มันยังไม่ได้ออกจากสีเหลือ
ใช่
มันจะออกไป
นี่
มันแป๊บ
ไหน
ยังไม่ไปอยู่ในโคนนี้แหละ
ไปมันเร็ว
งูสีอะไรโอ้โห
งูสีเขียว
งูสีเขียวงูสีเขียวงูเขียว
งูสีเขียวที่เจอที่องค์ปู่ไง
ไม่มาน
ขนาดนั้นเลยดาด้าขนาดเดียวกันเลย
ขนาดเดียวกันเลย
เสือน่ะคิดว่ามันอยู่นี้
เพราะว่าเราจำได้ไง
อยู่นี่
งูเลยเหรอ
เราจำได้อะ เออถ้าย่าหรือมันอยู่อาจจะอยู่ในนั้น
อยู่นี่
เข้าไปได้ยังไงห้องมันมิดชิด
แล้วแล้วมันเข้าไปข้างในเลยป่ะป้า
เข้าไปข้าง
ไม่
โอ้เข้าไปในห้องออฟฟิศ
ในเลย
มัน
เลยเด้
เข้าไปข้างในงูมันเข้าได้งู
มันเยอะแยะงูไปได้
เนี่ย
มันเข้าได้
รู
มัน
มันไม่มี
ตรงไหน
เข้าได้
ต้นไม้เลยนะเนี่ย
รูตรงข้อต่อหลังคาเนี่ยมันต้องอุดแล้วเนี่ย
ไม่นี่ไงมันเข้าได้
โอ้ยมันเข้าได้หมดแล้วงู
เออนี่นี่
มันเข้า
น่ะ
นี่
ได้หมดเลยมันเป็นช่องไปหมดเลยอ่ะ
นี่มันเป็นช่องอ่ะเวลาทำบ้านให้มันมี
ไอ้มีบุญ
เอาตอนแอดแอดมินน้อยอยู่ทำไมไม่
ช่อง
มีบุญเนี่ยไม่ได้มาช่วยอะไรเลยนะมีบุญเนี่ย
มีบุญทำไมไม่ช่วยป้าแตนนะ
เออ ไม่ช่วยจับงูอะไรเลย วันๆมีแต่เดินเล่นนอนกินนอนกิน
เสือนอนอย่างเดียวกินแล้วนอน
เฮ้
ป้ามีบุญทำไมไม่ช่วยป้าเลยดูดิ
ย ไม่เคยช่วยอะไรเลยวันๆเนี่ยฮะ
เอาหาหารูมันเข้าแล้วกินแล้วนอน
ค่อยสั่นอีกแล้ว
จ้ะ
ฮะมีบุญหัดทำตัวเป็นประโยชน์มั่งนะเราน่ะ
เห็นไหม หก มาจริงๆงูหก
หกอะไร
ไล่กู
ไม่ไม่
ถ้ามีงูต้องมีหก
ไล่งูมั่ง
ขำป้าแตนว่าอย่าเปิดอย่าเปิดเข้าไปเปิดประตูเปิดได้ยังเปิด
งวดที่แล้วยังมาหกเลยดูสิ
<laughs> เออ
ได้ยัง
ค่อยทันอยู่เสียงนั้นแต่ไม่เห็นไม่เห็นหน้า
เออ เออเออเออค่อยค่อยนะเปิดให้ออกมาให้ป้าแตนออกมาเปิดได้มา
ไม่
<laughs>
ไม่คอยทันอยู่เสียงนั้น
โอ้
เอออันนี้เออ
ทันเสียงแต่ไม่ทันหน้า
เออเออ
ป้าคงจะผวาเนาะต่อไป เวลานั่งไลฟ์สดก็
<laughs>
เพราะว่าอยู่ในบ้านก็ตัวเท่านี้เลยใช่ไหมวันนั้นน่ะ
เออ
อืม
แล้วก็บอกว่า
อันละ อยู่บ้านก็ขึ้นนะนะ
ค่อยค่อยไม่คิดว่ามันมีชิงมีฝ้ามีอะไรมันจะเข้าไปได้ไง
เขามาให้โชคป้า
มาให้โชคเราเราจะเราจะคิดอื่นถ้าเจองูนี่เขาบอกว่าเห็นงูหน้าบานเห็นฟานหน้าเช่าถ้าเราเจองูคือเรามีโชค
มาให้โชคป้า มีโชคจริงๆ
อืม
มีโชคมีชัยมีอะไรสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัว
ถ้าถ้าเจองูใหญ่ก็จะได้โชคก้อนใหญ่
เออ
ถ้าเจอเล็กก็ได้ก้อนเล็ก
เฉพาะงูเขียวนี่ยิ่งโชคใหญ่เพราะมันเป็นเขียวเขียวปู่
ขนาดเราขับรถไป
อืม
เออ
ตามถนนถ้าเราเจองูก็ยังมีโชคนะ
ถ้าเห็นงูให้เรียก
ไม่แน่นะวัน
ไม่
ว่าโชคโชค
นี้ป้า
เห็นละเรา
เลย
อาจจะถูกลอตเตอรี่
เจ้าเนาะ เดี๋ยวก็จะไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ปิดแอร์ตรงนี้น่ะ
ไปไป
วันนี้พักพักเข้าออฟฟิศ
ไป ไป
ป้าคงจะได้โชคเยอะ
<laughs>
อ่า
ร้อนแล้ว
ก้อนใหญ่และ
เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเนาะ
ไปบอกถึงในห้องเลย
ไลฟ์สดเนาะ
ไลฟ์สดไหนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบอก
เออ ไลฟ์สดเออไลฟ์นะ
เออนั่นแหละขาอ่อนแล้วขาเขาอ่อนแล้วขาเขา
เออ
นี่ไง เห็นไหมนี่นี่
อ่อนแล้ว
เฮ้ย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 
นี่นี่ นี่ไง มีบุญมันรู้ว่ายังไม่ไปเนี่ยเขาสัมผัสได้
เออ
เออ บอกแล้วยังไม่ไปเนี่ยเนี่ย
อืมเ
เนี่ยมี
อ๋อ
ห็นไหมแม่จ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว
บุญเขาจ้องอยู่เอ อ
หรือว่าเขาจะเข้าไปในรูบ่
เออ เข้าในรู
ไม่เขารู้เขามีสัญชาตญาณไงว่ามันยังอยู่ไง
มันมันจะขนลุกสู้
อืม
เออ
เขาจะมีสัมผัสของเขา
เออเออ นั่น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 
หาซิหาซิมีบุญ
มีบุญจะทำอะไรหาเหรอ
เออ แหมเมื่อกี้บอกว่าไม่ช่วยทีนี้ก็รีบตื่นมาช่วยเลยนะ แหม
โอ้มันรีบ
มีบุญอยากออกกล้องเลย
ก็ผวานั่นน่ะ
อ่านะฮะก็อัปเดตนะให้ทราบเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะ
มีบุญอ่ะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็
อ่า
ฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคร
เออเขาเรียกว่า
น้อง
ับ
เขาเรียก